สวัสดีคนดูด้วยครับพี่ คลิปนี้กลับมาเจอกันอีกแล้วใน Arena Breakout ครับนะ หลังจากคลิปก่อนผมไปเล่นในโหมดไอ้นั่นเนาะไอ้โหมดคนส่งของเนาะ คือผมไม่รู้ผมจะเล่นยังไงทำยังไงครับของมันเต็มหมดแล้วอ่ะเอาให้ดูเลยเนี่ย เต็มหมดแล้วอ่ะ เหลือแค่ของไอ้พวกเก็บของม่วงแค่ของอะไรอ่ะ ก่อนหน้านี้มันไม่มีเลยนะ ของทองผมไม่มีเลยนะ ตอนนี้เริ่มเก็บได้แล้วของม่วงก็ไม่มี เริ่มเก็บได้เมื่อคืนนะ อย่างว่าจะได้ของมาแล้วจะเก็บยังไง ของมันตันหมดแล้วอะ ผมต้องเล่นแบบช่วยๆหน่อยครับช่วยๆให้มันเสียของไป นะไป คลังแสงแล้วกันคลังแสงเอ้ย พื้นที่ไร่แล้วกันครับ ผมชำนาญพื้นที่ไร่ รู้จุดดี แต่จุดอื่นแมปอื่นผมไม่รู้จุด บอทนะคิดว่าคน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไอ้สัตว์ ผ่าตัดก่อนเลยอย่างงี้ เฮ้ยบอสบอสบอส เฮ้ยบอส ประมาณไม่ได้บอสประมาณไม่ได้เลยตายแน่ๆ เอาของมาก่อนเอาของมาก่อน พวกยงพวกยาวมาให้หมด ยากองใหญ่มีไหม มีของอะไรบ้าง ไอ้แมวบ้าเนี่ยมันไม่ยุ่งกับกูอยู่นั่นแหละกูเล่นเกมอยู่ มึงนอนเฉยๆเป็นไหมเนี่ยชิบหายเนี่ย ฮะ ผมเปิดแล้วกัน กุญแจได้หมดครับคุณดู แมวมันชอบมา อันเนี้ยแบบมันเลียเราอะข่มขืนเราอะไรประมาณนั้น อะไรเนี่ย ของอะไรเนี่ย เอ้ย10,000เอา10,000เอาแต่ของมันจะเต็มคลังแล้ว ผมต้องเปลี่ยนไอ้นี่แล้วเปลี่ยนไอ้กล่องไอ้นี่แล้ว ต้องเปลี่ยนมันละ 2,000 ว่ะ เอาว่ะ ห้ามใจตัวเองไม่ได้ว่าต้องเอา ไม่เอาครับ เดี๋ยวจะใช้มันก่อนนะ ก่อนที่จะไปใช้มันก่อนสักครั้งหนึ่ง ใช้มันก่อนแล้วกัน เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาจอเป็นไรเนี่ย เมื่อกี้น่าจะบอสนะเมื่อกี้เนี่ย อย่า เนี่ย ตรงเนี้ยกุญแจเจอหลักแสนเยอะอยู่ ผมเจอบ่อยอยู่ เฮ้ย ชิบหายเนี่ย เอาไอ้นี่ไปเด็ก กูแค่มาเปิดเฉยๆ อย่ายิงกูโดนนะ ไม่เจออะไรเลย ผมจะไม่ค่อยยิงบอทนะครับ ให้คนมาฟาร์มแถวนี้ก็บอกคิดว่าคนแถวนี้ยังไม่มีครับ อะไรประมาณนั้น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เสียง airdrop มาแล้วคุณดู ผมต้องเสี่ยงชีวิตไปฟาร์ม มาร่วงแถวๆนี้ร่วงแถวๆนี้ร่วงแถวๆนี้ โอ้โห โคตรไกลเลยแม่งเอ้ย วิ่งไปอะวิ่งไป ไกลก็ต้องไปครับ อยากได้ของแดงอ่ะ ของแดงได้มาทีนึงอ่ะ 600,000 อะไรประมาณนั้น เฮ้ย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  อย่าเอาไอ้บอทมึงอย่า ทำกูเจ็บตัวตลอดเลยชิบหาย ไม่ได้ของไอ้พวกเฮียเนี่ย ไม่ได้เปิดเอดอกก็ช่าง แค่ได้ไปดักยิงคน ก็พอละ แค่ได้ดักยิงคนนะ เออ
Enemy detected.
ไหนวะ อยู่ไหนแล้ววะ เฮ้ย อยู่ไหนวะ หึ เอ้า อ๋อ อยู่นู่น ตรงไปเลย ตรงไปเลย ไม่ได้เอายาฉีดมาด้วยอ่ะ ยาฉีดเพิ่มกำลังอ่ะ เพิ่มกำลังการวิ่งอ่ะ ไม่ได้เอามาด้วยคุณดู ไม่ทันแน่เลยวะ อยู่ใกล้ๆคอกม้าด้วยนะ เอา หวังว่าไม่มีคนไปยุ่งกับมันนะ อยู่ใกล้ๆแล้วคุณดู อยู่ใกล้ๆ อยู่ใกล้ๆ ไป คนนี่คนนี่คน อ้าวกูล้มเลยเหรอโอ้โหชิบหายเอ้ย มันไม่โดนระเบิดกูตายไปด้วยแม่งเมื่อกี้อุตส่าห์ปาลงพื้นแล้ว แต่ปาออกขวาหน่อยก็น่าจะนี่อยู่ อ๋อเอามาได้แค่นี้วะ อ้าวกูจะซื้อมาทำไมเนี่ย อ๋อมันไม่ใช่นี่ ไปครับไปไปไป go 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 80,000K ไปที่ไร่เหมือนเดิมเอ้ยว่าคลังแสงดีวะ นี่คลังแสงเลยคนดูเปลี่ยนนะเปลี่ยน ยาตัวเล็กเยอะเอาไปใช้หน่อย โอเคครบ เราก็ต้องมาแถวนี้ก่อนคนดู เปิดแถวนี้ก่อน เปิดเจอกุญแจ แพงๆอ่ะตอนนี้ระเบิดผมไม่ค่อยได้เอามานะ มันมีตู้เซฟฟรีด้วยเหรอวะ อย่างที่บอกผมไม่รู้จุด อยู่ข้างมันตรงไหนอะไรยังไงไม่รู้ แผ่นซีดีไม่เคยเจอเลย เนี่ยไม่เจอสองช่องแล้วก็ไม่ควรเจอบ้างวะ เอ้าอะไรของมึง ต้องได้ไปตรงโน้นนะผมมีกุญแจป่ะเนี่ยกุญแจมีดอกหนึ่ง เอาไปด้วยแล้วกันกระสุนม่วง มันมีคนไปฝั่งโน้นแล้วนะ เราก็ต้องไปตามครับ ไม่ใช่วิ่งมาก็ตายอีกนะ ก่อนที่จะไปมาตรงนี้ก่อน ฟาร์มแถวนี้ก่อน เอา จะปิดแล้วงั้นอ่ะ เสียเวลาไปตั้ง 2-3 วิ แผ่นซีดี เพียงคุย ไอ้เซิร์ฟจีนมันเปิดเจอง่ายจังวะ เปิดตามของพวกนี้เจอแผ่นซีดีเฉยเลย แค่ได้ของถึงแสนผมก็ออกแล้ว แต่คลังแสงมันออกยากนิดนึงนะ คลังแสงออกโคตรยากเลยไม่ชำนาญอะ ไม่ช่ำเลยเฮ้ยลืมใส่กระสุนนะไม่เอเนี่ยเข้าไป เดี๋ยวเราค่อยไปที่หลังครับคนดู เนี่ยทางออกในแบบเนี่ยมันต้องไปเปิดนั่นเปิดนี่อีกถึงจะออกได้อะ เจอเป็นซีดีผมยอมตายเลยเนี่ยถ้าเจอเป็นซีดีเนี่ย มาด้วยแล้วกันเงินสด ของทอง ทองจริงอะ เจอทองเจอแดงก็เหมือนเดิมครับนะ เจอของ 450,000 ก็ต้องระวังอยู่ดีอะ คน ไอ้เมื่อกี้คน เราอาจจะตายก่อนที่จะได้เข้าก็ได้นะ เซตของเราก็แพงอยู่ ไม่เคยจัดเซตเวลสีมาเล่นเลยอ่ะ มันเปลืองอ่ะตังเราน้อย ดูเป่าหัวก็ได้นะ เฮ้ย เจอของทองครับเอามาเก็บในนี้เลย เขาไปข้างในแล้วผมไปยังอยู่ข้างนอกอยู่ เปิดเจอแผ่นซีดีไง แผ่นซีดีมันอาจจะไม่ได้อยู่ข้างในอยู่ข้างนอกก็ได้นะ ได้แผ่นซีดีมาคุ้มเลยตาเนี่ยรู้เรื่อง กุญแจเยอะแล้วไม่เอาหรอก ลืมซื้อยาฉีดมาด้วยอีกโอ้โหลืม ไม่ค่อยได้ใช้คุณดูก็เลยลืมบ่อย วิ่งแข่งกับกูเปล่าล่ะฮะ
Holy shit!
เอ้ยวาร์ปเฉยเลย แบตจะหมดแล้วคนดู ใครวะ บอท มีคนมาเปิดแล้ว เฮ้ยกระตุกกระตุก เฮ้ยกระตุกกระตุก เฮ้ยเป็นไรนะกระตุก เฮ้ยใครยิงกูวะ คนแน่เลยเมื่อกี้ มึงดักยิงอย่างนี้เลยเหรอ เนี่ยเล่นทางแสงมันเสี่ยงตายบ่อยมากเลย เราไม่ช่ำไง มันคนเปิดแล้วนี่หว่า ผมเน้นย่องดีกว่าวะ เน้นย่องเน้นย่อง บอสนั่นน่ะไอ้พวกเฮียนบอสนั่นน่ะ คนหรือเปล่าวิ่งมาเมื่อกี้
Enemy detected.
กูว่าแล้ว ไอ้เหี้ย500,000 500,000กว่ากูเมื่อกี้เอง ลดลงเป็นจรวด ไปคนดู ตานี้เล่น 30,000 พื้นที่ไทยเหมือนกัน พื้นที่ไทยดีกว่าเว้ย แม่งเล่นแบบหามันตายตลอดเลย ท่องคุย เฮ้ยกุญแจอะไรเนี่ย กุญแจ30,000ขอใช้อันนี้ก่อนแล้วกัน ยาฉีดตัวนี้มันทำให้เราวิ่งได้นานขึ้นอะไรประมาณนั้น แผ่นซีดีดิแน่จริงอะ โอ้ ไม่ได้หรอกชาตินี้ ชาติไหนมันจะได้วะแผ่นซีดีอะ แมป30,000ผมจัดเซต4มาเลยนะ คุยจริง ดีนะได้นั่นมา เท่าไหร่ 70,000 มั้ง เอาไปด้วยแล้วกัน เสียใครวะ น่าจะบอทนั่นแหละ ผมจะไปตรงที่ตัวเองมีกุญแจเลยนะ ไม่อยู่แล้วแถวนี้ไปฟาร์มตรงที่มีกุญแจเลยดีกว่า ถ้ากุญแจหมดจะได้ไปฟาร์ม map อื่นนะ map ที่เรามีกุญแจอะ มีอยู่ 3-4 map แล้วที่มีกุญแจทองอะเต็มเลย เฮ้ยไปยิงเว้ยไม่ได้มายุ่งด้วย เห็นไหมถ้าใช้ยาฉีดเข้าไปมันยิงแม่งวิ่งได้นานขึ้น ตรงไหนมีเปิดไม่หมด เปิดเจอแผ่นซีดีครับ แผ่นซีดีไม่เชิงว่ามันจะอยู่ในตู้เซฟตลอดนะ ทองของม่วงนี่เนี่ย กระสุนหรือระเบิด ไม่มีอะไรต้องใช้เลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครยิงวะ บอทยิงนะเมื่อกี้ โอ้โห ของเหี้ยอะไร ปิดให้เขาด้วยแล้วก็ไปครับ นี่ปืนปะเนี่ยยาวๆอย่างเงี้ย ปืนกากๆแล้วมั้งนะ นั่นกูว่าละ ไปเปิดตรงนี้ก่อนเผื่อได้ระเบิดครับไม่ได้ซื้อระเบิดมา เอ้ยแบตจะหมดชิบหายแล้วกันเด้อ อัดคลิปอยู่ด้วยแม่งเอ้ย แบตผมทำต่ำกว่า20แป๊บเดียวเลยหมดบอกว่าเลย โคตรไว จะหมดแล้วแบต19ถ้าต่ำกว่า10ปุ๊บต้องชาร์จแล้วแป๊บเดียวเราหมด เฮ้ยมึงบอสปะเนี่ย ไอ้เหี้ยบอส ไอ้เหี้ย โอ้บอสยิงกูตาย สองตาเลยไอ้เหี้ย อะไรของมึงวะ แม่งผ่าตัดเสร็จมันก็มายิงกูแล้ว อะไรจะซวยขนาดนั้นวะ โอ้โหไม่ตายรัวๆเลย500,000กว่าเมื่อกี้ แม่งเสียไปแสนกว่าเลยเกือบ200,000เมื่อกี้นะโอเคจบแล้วก็ดูนะแม่ง